ช่องเม็กวาชั่นเถาชาแนล ช่องเม็กวาชั่นเถาชาแนล พาท่านมารีวิว ในยามเช้าๆวันนี้ครับ Good morning สำหรับพี่น้องชาวยุโรป Bonjour bonjour สำหรับพี่น้องชาวฝรั่งเศส สวัสดีสวัสดี สำหรับพี่น้องชาวเขมร Em đẹp lắm สำหรับพี่น้องชาวเวียดนาม ละออละออ เนียงเนียง บองสระโลนสำหรับพี่น้องชาวเขมรนะครับ พี่น้องชาวพุทธ ทั่วประเทศ 95% ตอนนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ครับ อาจจะยังไม่เหมือนเดิมอาจจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้นะครับ สำหรับพี่น้องชาว เวียดนาม Em đẹp lắm ที่นับถือพุทธศาสนา 70-80% นิกายมหายานนะครับ และพี่น้องชาวสิงคโปร์ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์สำหรับนับถือพุทธศาสนาพี่น้องชาวจีนพี่น้องชาวเกาหลีพี่น้องชาว แคนาดา สหรัฐอเมริกาสหราชอาณาจักรและก็ ออสเตรีย นะครับทางภาคยุโรป ก็คงจะมีหลายๆประเทศที่นับถือพุทธศาสนาอยู่นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรายการเป็นประจำ ติดตามรายการ คลิปที่ ข้าพเจ้าได้กระทำขึ้นมานี้ ช่องเม็กวาชั่นเถาชาแนลช่องเม็กวาชั่นเถาชาแนล พาท่านมารีวิวเขียดตำปาดครับ เขาและเธอกำลังนอน ไม่สนใจกับใครทั้งนั้นเลย นอนหลับปุ้ย หลับ ไม่หัวซาใครเลยครับ หลับตา หลับตาเลยตอนนี้กำลังนอน นะ แต่ราวตี 3ตี 4พี่น้อง นอนไม่หัวซาใครเลย ไม่หัวซานี้ภาษาท้องถิ่นครับ ภาษาภาคกลางว่าไม่สนใจ ใครทำอะไร ใครจะว่าใครจะบ่นใครจะด่าใครจะอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายต่างๆก็ไม่สนใจ จะไม่หัวซา นี่เขาก็นอน นอนตามภาษาของเขาแหละ ปกติก็จะออกหากิน อาจจะยามเช้าอยู่แล้วพี่น้อง อาจจะยามเช้าอยู่ก็เลยนอน ไม่หัวซาเลยเนี่ยหลับตา เฉย ขาเขาก็ไม่หลุดนะ สงสัยขาหรือตีนเขาจะเหนียวนะพี่น้อง เกาะอยู่ข้างฝานี่แหละ ข้างกำแพงนี่นอนหลับ ไม่หัวซาเลย ไม่หัวซาใครๆ ทั้งนั้น ไปซูมภาพจับภาพอยู่ใกล้ๆ พี่น้อง จับภาพอยู่ใกล้ๆ นะ นี่คือจะไม่ให้เขาหลับตา <laughs> หลับตาไป เฉยเลย หลับตาเฉย ไม่สนใจใครทั้งนั้น ตอนนี้เป็นเวลานอนของข้าน้อย คงจะเป็นอย่างนั้นน่ะ ข้าน้อยไม่สนใจใครแล้ว ไม่หัวซาใครแล้ว <laughs> ไม่ไหวติงเลยพี่น้อง ไม่ไหวติงเลยนะ นานๆ เห็นทีนึง บางทีก็ไปหากิน บางทีก็ไปนอนที่อื่น บางทีก็ไปนอนที่อื่นนะ ทีนี้ห้องน้ำส่วนตัวนะครับ เคยนำเสนอไปหลายครั้งแล้ว เพราะว่าจะมีห้องน้ำที่บ้าน จะมีห้องน้ำอยู่สามห้อง อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัว เพราะว่าเวลาเข้าห้องน้ำทีไรนี่ ข้าน้อยต้องจองอย่างน้อย 1 ชั่วโมงครับ เพื่อจะทำความสะอาดห้องน้ำ เพื่อจะราดน้ำ เพื่อจะอมเกลือแบบโบราณ เพื่อจะแปรงฟัน เพื่อจะเอาสบู่ล้างหน้า แล้วก็ใช้พิธีรีตองเยอะครับพี่น้อง แต่ละวันแต่ละวัน อย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง ก็เลยทำห้องน้ำเฉพาะตัวเอง เดี๋ยวก็มีคนอื่นจรมาบ้าง มาใช้ร่วม ขอเข้าห้องน้ำ แล้วแต่ ไม่ว่ากัน แต่เวลาปกติเป็นห้องน้ำส่วนตัวพี่น้อง ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรายการเป็นประจำจากช่องเม็กวัฒนทรชาแนล ช่องเม็กวัฒนทรชาแนล ช่องเม็กวัฒนทรชาแนล โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม